นี่นะครับไข่ วันละหนึ่งถาด ก็คือสามสิบฟองต่อวัน ก็นี่เป็นผลผลิตเขาจะมีใหญ่บ้างเล็กบ้าง กลางบ้างผสมคละเคล้ากันไป
ขาย ถ้าใบย่อม ถ้าถ้าเราแยกเป็นใบสองสองราคา ถ้าใบย่อมหน่อยก็จะขายร้อยสิบบาท ถ้าใบใหญ่หน่อยก็ ร้อยยี่สิบบาทค่ะ ขายราคากลางๆ แบ่งปันกัน ถ้าจะลองเลี้ยงเป็ดนะคะ อย่าลองเยอะ ลองแค่สิบตัวก่อน แต่แนะนำให้ซื้อ ถ้าเป็นไปได้นะ ซื้อตัวใหญ่มาดีกว่า เพราะเราซื้อตัวเล็กเราไม่รู้หรอก เขาบอกว่าตัวผู้ ไม่มี มีแต่ตัวเมียหมดอ่ะ นั่นคือตัวเมียหมดจริงๆ ได้มาแต่ตัวผู้
เหลือแต่ตัวผู้
เพราะว่าเราลองมาแล้วไง นี่ตอนนี้ซื้อตัวใหญ่มา ซื้อพร้อมไข่มาเลย ให้รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียมาเลย
ก็คือไก่เป็ดสาวนะครับ เพราะว่าเราซื้อมาก็ อาจจะมีไข่ไม่ไม่ไม่เยอะยังไข่วัน
ยังไม่ไข่ดี
ฟองสองฟองอะไรเป็นเป็ดสาว
มามาเลี้ยงประมาณสองอาทิตย์เนี้ย เราก็มาอยู่กับเราก็ไข่ แต่เราดูออกแล้วว่าตัวผู้
อืม
เพราะตัวผู้เสียงเขาจะแหบๆ แล้วก็หางจะงอนๆ จะไม่เหมือนตัวเมีย ตัวเมียจะจะไม่ค่อยร้องเสียงอย่างนั้นเลย มีตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้เนี้ย ถ้าเราไปซื้อตัวเล็กๆมาเลี้ยง เราไม่รู้เราดูไม่ออกหรอก ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย เพราะรูปร่างหน้าตาเหมือนกันหมดเลย แล้วกว่าจะไข่ก็ใช้เวลานาน
ตัวเมียก็จะร้องอย่างเดียวร้องกลับบ้านกลับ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 
กลับเดียวเลย
ตัวผู้บอกไม่กลับหรอกแหบแหบแหบ ก็จะกินอย่างเดียว
เวลาถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขังเขาแบบนี้ช่วงที่ยังไม่ได้หว่านข้าว เช้าปล่อยไปเขาก็จะเดินไปที่โคกหนองนาน่ะ เดินตามหัวคะนาที่คนอัดเดินอยู่น่ะ เดินไปแล้วก็ไปเล่นอยู่ที่ตรงบ่อ แล้วก็ลงมากินอาหารหาหอยหาปูกินเสร็จแล้วเขาก็ขึ้นไปพักอยู่ที่นั่นน่ะ
เป็นก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักอ่ะ
ตอน
อ่าเขาก็เดินตามกันมาชักแถวกันไปนะฮะ
พอกินเสร็จก็ขึ้นไปว่ายน้ำเล่น เดินเป็นแถวเลยนะ
เดินแถวมาตัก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 
ห้าโมงก็เดินกลับบ้าน
เราคนเลี้ยงมองเห็นก็สุขใจเนาะ
อืม ใช่
ไปนั่งดูนั่งหัวเราะเพราะว่าไม่เคยเห็นเป็ดว่ายน้ำไงมุดน้ำเป็ดมันมุดน้ำเล่นกัน
สุขใจ ไม่ต้องเครียดกับงานถ้าสมัยก่อนทำงานในเครียดนายสั่งอย่างเดียว แต่ตอนนี้เราเป็นนายของเราเอง ปล่อยตามสบายเลย ชิวๆ